กลับมาต่อกับ Business Talk ในช่วงสุดท้ายครับ ผมยังนั่งอยู่กับพันเอกเศรษฐพงศ์มะลิสุวรรณในเรื่องของ สามG ครับ พันเอกเศรษฐพงศ์ครับ เรามีเรื่องของที่ว่าเนี่ยจะมีการคืนคลื่นเกิดขึ้น ทางกสทช มีแผนอย่างไรบ้างครับ
คือเรื่องการคืนคลื่นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
รัฐวิสาหกิจ แคท ที โอ ที ก็ส่งจดหมาย
อืม
มาถามเรานะครับว่าเอ๊ะตกลงเราจะทำยังไงกันในคลื่น
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งทางกสทช.เองเนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมาย
ครับ
แต่เราก็ต้องไปเช็คกฎหมายเราว่ามีเจตนารมณ์ให้เราทำอย่างไรคือเราอาสามาทำหน้าที่แล้วเราต้องทำตามกฎหมายถ้าเราไม่ทำเรา
ครับ เราผิด
เราผิดฮะ เราผิดก็คือเราจะต้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แน่นะครับทีนี้เราคิดเองทำเองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเช็คกับ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายพอดีเรามีคณะอนุกรรมการกฎหมายของกสทช.ซึ่งท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการยอมรับว่าบอกชื่อไปนี่รู้จักกันหมดนะครับแต่ก็อย่าไปอย่าผมผมก็ไม่ลงลงลงละเอียดตรงนั้น
ครับ อืม อย่าไปพูด ครับ
ท่านก็ได้ให้ ความเห็นมาว่า สุดท้ายแล้วเมื่อหมดสัญญาสัมปทานคลื่นจะต้องให้กสทช.จัดสรร
อืม
แต่ประเด็นเนี่ยไม่ใช่ว่าถอดปลั๊กเลย ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีสัญญาสัมปทานคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ
หมดสัญญาสัมปทาน อยู่ๆกสทช.ไปดึงปลั๊กออกไม่ได้ครับเพราะว่ากสทช.จะต้องคุ้มครองผู้บริโภคด้วย
ไม่ได้ อ๋อ
ดูแลผู้ประกอบการด้วยแล้วก็ดูแลรัฐด้วยเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้มี transition ที่ smooth ไม่มีผลกระทบมากนักถามว่าไม่มีผลกระทบเลยเนี่ยคงไม่ไม่จริง เพราะว่าการที่มีพรบฉบับนี้เหมือนมียาแรงเหมือนกันเพราะยายานี้จะเป็นยาที่ทำให้ อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของเราก้าวสู่สากล
ครับ
เพราะเราต้องเตรียมการ เอ อี ซี เราต้องเตรียมการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ในขณะนี้อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของเราเนี่ยมันเป็นในลักษณะ หัวมงกุฎท้ายมังกรอะไรประมาณนั้น <laughs> นะครับก็คือมีสัญญาสัมปทาน
ครับ
แล้วก็จะมีใบอนุญาตของกสทช.ออกไปซึ่งใบอนุญาตเนี่ยออกไปเนี่ยจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยโอเปอเรเตอร์ทุกราย แต่สัญญาสัมปทานเนี่ยเป็นสัญญาระหว่างบริษัทกับรัฐวิสาหกิจ
ครับ
คนละรัฐวิสาหกิจกันสัญญาสัมปทานก็คนละฉบับ รัฐวิสาหกิจเดียวกันคนละฉบับยังไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นการเล่นบนสนามเดียวกันไม่เท่ากัน
อืม ไม่เท่ากัน
พื้นฐานไม่เท่ากัน การลงทุนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็เกิดความเหลื่อมล้ำกสทช.มาเพื่อ
ครับ